ท่ามกลางฤดูหนาวอันเยือกของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 คศ 2025 โลกไม่ได้ถูกปกคลุมด้วยหิมะเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกห่มคลุมด้วยเมฆหมอกแห่งความขัดแย้งที่หนาทึบและน่าสะพรึงกลัว สายตาของประชาคมโลก และเหล่ามหาอำนาจที่เคยจับจ้องอยู่เพียงสมรภูมิอันดุเดือดในยุโรปตะวันออกหรือความไม่สงบในตะวันออกกลาง บัดนี้กลับต้องเบนเข็มทิศ ความสนใจทั้งหมดมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความระทึกใจอย่างยิ่งยวด เมื่อจุดว่าไฟไหม้กำลังปะทุขึ้น ณพรมแดนไทย กัมพูชา ที่ซึ่งความเงียบสงบกำลังจะถูกฉีกกระชาก ณกรุงมอสโก สหพันธรัฐรัสเซีย ภายในห้องทำงานรูปโดมของทำเนียบเครมลินที่ถูกรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด วลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวในเกมอำนาจโลก กำลังยืนมองออกไปนอกหน้าต่างกระจกกันกระสุน ทอดสายตาฝ่าพายุหิมะที่กำลังโหมกระหน่ำ แต่ในห้วงความคิดของเขานั้นหาได้อยู่ที่จัตุรัสแดงไม่ หากแต่กำลังพิจารณาแผนที่ดิจิทัลขนาดมหึมาบนโต๊ะทำงานที่แสดงภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงของช่องอานม้าและแนวชายแดนจังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทย รายงานข่าวกรองลับสุดยอดที่วางอยู่เบื้องหน้า เขาระบุชัดเจนถึงความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติและอันตราย ยิงจากฝั่งพนมเปญ ปูตินหยิบแฟ้มเอกสารที่มีตราประทับ Top Secret ขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง แววตาของเขาฉายแวววิตกกังวลอย่างที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก เขาตระหนักดีว่าพฤติกรรมก้าวร้าวของผู้นำกัมพูชาในขณะนี้ไม่ใช่เพียงการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนทั่วไป แต่มันคือการเล่นกับไฟที่กำลังจะลุกลามจนเผาไหม้ตัวเองจนมอดไหม้ พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังปลุกอะไรให้ตื่นขึ้นมา ปูตินพึมพำกับนายพลคู่ใจที่ยืนสงบนิ่งอยู่มุมห้อง น้ำเสียงของเขาเรียบเย็นแต่แฝงไปด้วยน้ำหนักแห่งคำเตือนที่ดุดัน พนมเปญกำลังเข้าใจผิดอย่างมหันต์พวกเขามองเห็นรอยยิ้มสยามเป็นความอ่อนแอ มองเห็นการทูตที่นุ่มนวลเป็นความขลาดขลาแต่หารู้ไม่ว่าภายใต้ฉากหน้าที่ดูสงบเงียบดุจผิวน้ำนั้น กองทัพไทยได้ซุกซ่อนไม้ตาย และเขี้ยวเล็บระดับยุทธศาสตร์ที่โลกยังไม่เคยเห็น และประเมินต่ำเกินไปมาโดยตลอดสัญญาณเตือนจากเครมลินถูกส่งออกไปผ่านช่องทางลับทางการทูตและหน่วยข่าวกรองไปยังกรุงพนมเปญโดยตรง ข้อความนั้นสั้นกระชับแต่ทรงพลังราวกับประกาศสิทธิ์อย่าได้ริอาจล้ำเส้นประเทศไทยเป็นอันขาดปูตินรู้ดีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคลังแสงและมันสมองของเสนาธิการทหารไทยนั้น ไม่ใช่เพียงแค่รถถัง VT4 หรือเครื่องบินรบ F-16 ที่บินโชว์ในงานวันเด็ก แต่คือเทคโนโลยีการสงครามยุคใหม่ที่ผสมผสานเข้ากับโครงการอินทรีเหล็กซึ่งเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหารที่ไทยซุ่มพัฒนาเงียบๆร่วมกับพันธมิตรระดับโลกข้อมูลที่รัสเซียได้รับมานั้นชี้ชัดว่า ไทยไม่ได้เป็นเพียงเสือเศรษฐกิจที่หลับไหล แต่คือพญาราชสีห์ที่กำลังหมอบรอจังหวะตะปบเหยื่อที่บังอาจรุกล้ำ อาณาเขต สถานการณ์ตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุด เมื่อความลับดำมืดของรัฐบาลพนมเปญเริ่มถูกเปิดเผยออกมาทีละชั้น ข่าวกรองระบุถึงการก่อสร้างฐานทัพลับและการติดตั้งขีปนาวุธคุกคามในป่าลึก ตรงข้ามกับจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์คืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางเศรษฐกิจ ปูตินมองเห็นภาพรวมของกระดานหมากรุกนี้อย่างทะลุปรุโปร่ง เขารู้ว่าไทยคือกุญแจดอกสำคัญในยุทธศาสตร์แลนด์บริดจ์ ที่จะเชื่อมต่อมหาสมุทรและเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลก การที่กัมพูชาพยายามสร้างความวุ่นวายและขัดขวางเส้นทางนี้ จึงเท่ากับเป็นการประกาศศัตรูกับผลประโยชน์มหาศาลของมหาอำนาจโลกโดยไม่รู้ตัว ถ้าพวกเขายังไม่หยุดการยั่วยุ ปูตินกล่าวทิ้งท้ายในที่ประชุมความมั่นคง รังสีอำมหิตแผ่ซ่านออกมาจากคำพูดของเขา จุดจบที่รอคอยรัฐบาลพนมเปญอยู่อาจจะเป็นหายนะที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เพราะเมื่อใดที่ไทยตัดสินใจชักดาบออกจากฝัก โลกจะได้เห็นสงครามรูปแบบใหม่ที่รวดเร็ว รุนแรงและแม่นยำ จนแม้แต่พระเจ้าก็อาจช่วยพวกเขาไม่ทัน คำเตือนนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญ แต่ดูเหมือนความเย่อหยิ่งและอำนาจมืดจะบดบังดวงตาแห่งสติปัญญาเสียแล้ว เช้าตรู่ของวันที่ 24 ธันวาคม 2568 กำลังจะกลายเป็นรุ่งอรุณแห่งการพิพากษาที่ซึ่งความลับของไม้ตาย แห่งกองทัพไทย จะถูกเปิดเผยให้โลกตะลึง และมันจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่ต้องแลกด้วยเลือดและน้ำตาของผู้ที่กล้าท้าทายอำนาจแห่งราชสีห์สยาม ลึกลงไปใต้ร่มเงาของเทือกเขาพนมดงรัก และชายแดนที่ดูเหมือนจะสงบเงียบ ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในศตวรรษที่ 21 กำลังถูกซุกซ่อนไว้อย่างมิดชิด ภายใต้โครงสร้างพื้นฐานที่ฉาบหน้าด้วยความเจริญของบ่อนคาสิโนและเขตเศรษฐกิจพิเศษ ข้อมูลที่หน่วยข่าวกรองของไทยรวบรวมมาได้อย่างเงียบเชียบตลอดหลายปีที่ผ่านมา ระบุถึงการมีอยู่ของสิ่งที่โลกต้องจารึกด้วยความขยะแขยง นั่นคือฟาร์มมนุษย์ Human Farm สถานที่ซึ่งชีวิตคนมีค่าเป็นเพียงสินค้าในระบบทุนนิยมสีเทา ภายใต้อุโมงค์คอนกรีตเสริมเหล็กที่ทอดยาวสลับซับซ้อนราวกับรังปลวกยักษ์ ไม่ได้มีเพียงแค่คลังอาวุธหรือศูนย์บัญชาการทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นนรกบนดินสำหรับเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนับพันคนที่ถูกล่อลวงมาจากทั่วภูมิภาค เสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน และน้ำตาที่เหือดแห้งกลายเป็นเรื่องปกติในสถานที่แห่งนี้ รัฐบาลเงาในพนมเปญได้เปลี่ยนร่างกายมนุษย์ให้กลายเป็นทรัพยากรธรรมชาติชนิดใหม่ การค้าอวัยวะที่มีชีวิตถูกดำเนินการอย่างเป็นระบบ เพื่อแลกเปลี่ยนกับเงินตราสกุลต่างประเทศและอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ จากตลาดมืดและมหาอำนาจบางประเทศที่ไร้จริยธรรม นี่คือท่อน้ำเลี้ยงหลักที่หล่อเลี้ยงกองทัพกัมพูชาให้เติบโตขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ และเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงกล้าจัดหาขีปนาวุธราคาแพงมาติดตั้งประชิดชายแดนไทย แต่สิ่งที่พนมเปญไม่เคยล่วงรู้ คือกำแพงเหล็กแห่งความลับนั้นมีหูและตาของสยามแทรกซึมอยู่ทุกอณู ปฏิบัติการลับรหัสเงาพยัคฆ์ของหน่วยข่าวกรองทางทหาร และสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนียของไทย ได้เริ่มขึ้นมานานก่อนที่เสียงปืนนัดแรกจะดังขึ้น เหล่าสายลับไทยไม่ได้ทำงานเหมือนในภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่เน้นการบู๊ล้างผลาญ แต่พวกเขาคือวิญญาณที่ไร้ตัวตน แฝงตัวปะปนอยู่ในคราบของนักธุรกิจ พนักงานในบ่อนคาสิโน หรือแม้กระทั่งนายทหารระดับล่างในกองทัพกัมพูชาเอง พวกเขาใช้เทคโนโลยีการดักจับสัญญาณขั้นสูง และการแฮ็กระบบฐานข้อมูล เพื่อรวบรวมหลักฐานเชิงประจักษ์ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการโอนเงินผิดกฎหมาย บัญชีลับในธนาคารต่างประเทศของตระกูลผู้นำหรือคลิปวิดีโอที่บันทึกความโหดร้ายภายในฟาร์มมนุษย์ ในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกกระหน่ำก่อนวันปฏิบัติการจริง เพียงไม่กี่สัปดาห์ ทีมปฏิบัติการพิเศษของไทยได้เจาะเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์หลักของศูนย์บัญชาการลับข้ามชาติ ข้อมูลขนาดหลายเทราไบต์ถูกดูดกลับมายังกรุงเทพภายในเวลาไม่กี่นาทีผ่านดาวเทียมสื่อสารทางทหาร ข้อมูลเหล่านี้เปิดเผยแผนผังที่ตั้งของฐานยิงขีปนาวุธ QW3 และระบบต่อสู้อากาศยานที่ซ่อนพรางอยู่ในป่าทึบอย่างชัดเจนระดับ 4K รวมถึงรายชื่อนายพลกัมพูชาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ พวกเขาสร้างปีศาจขึ้นมาเพื่อแลกกับอำนาจ แต่เราจะใช้ความจริงนี้ทำลายความชอบธรรมของพวกเขาให้สิ้นซาก ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองไทยกล่าวสรุปในรายงานลับที่ส่งตรงถึงนายกรัฐมนตรี ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นไม้ตายทางการทูตและจิตวิทยาที่ทรงพลังยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์ เพราะเมื่อใดที่ไทยเลือกที่จะเปิดเผยหลักฐานเหล่านี้ต่อเวทีโลก อันและพันธมิตรอย่างจีน จีนเองก็จะต้องรีบถอยห่างเพื่อรักษาภาพลักษณ์ทิ้งให้รัฐบาลพนมเปญโดดเดี่ยวในทันที การที่ผู้นำไทยยังคงสงบนิ่งและใช้ความอดทนอดกลั้นตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะความเกรงกลัวต่อแสนยานุภาพลวงตาของเพื่อนบ้าน แต่เป็นการรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด จังหวะที่ศัตรูประมาทที่สุด และจังหวะที่หลักฐานทางอาชญากรรมสุกงอมจนดิ้นไม่หลุด บัดนี้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายได้ถูกวางลงบนกระดานแล้ว ไทยไม่ได้ถือครองเพียงแค่ความชอบธรรมในการป้องกันอธิปไตย แต่กำลังถือครองดาบอาญาสิทธิ์แห่งมนุษยธรรม ที่จะใช้ฟาดฟันความชั่วร้ายให้มลายสิ้น เมื่อเข็มนาฬิกาเดินเข้าใกล้วันที่ 24 ธันวาคม ความลับที่ถูกเก็บงำมานานปี พร้อมจะระเบิดออก กองทัพไทยไม่ได้เตรียมตัวไปรบกับทหารข้าศึกเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขากำลังเตรียมตัวไปเพื่อปลดปล่อย และชำระล้าง แผ่นดินให้บริสุทธิ์อีกครั้ง และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมสำหรับผู้ที่คิดร้าย เมื่อพวกเขาตระหนักได้ว่าภายใต้เงาของราชสีห์ที่หลับไหลนั้น ดวงตาแห่งความรอบรู้ได้จับจ้องทุกการกระทำของพวกเขามาโดยตลอด เข็มนาฬิกาดิจิทัลบนผนังห้อง War Room War Room ใต้ดินลึกกลางกรุงเทพมหานคร บอกเวลา 3 น.ของเช้ามืด วันที่ 24 ธันวาคม 2568 บรรยากาศภายในห้องที่เต็มไปด้วยจอภาพโฮโลแกรมและแสงสีฟ้า จากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ขนาดมหึมานั้นเงียบสงัดจนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศทำงาน แต่มันคือความเงียบสงบก่อนพายุจะโหมกระหน่ำนายทหารระดับสูงและวิศวกรคอมพิวเตอร์นับร้อยชีวิตนั่งประจำสถานีรบ ไม่ใช่ด้วยปืน M-16 แต่ด้วยคีย์บอร์ดและรหัสคำสั่งสังหาร หัวใจสำคัญของปฏิบัติการในค่ำคืนนี้ไม่ใช่แม่ทัพนายกองคนใดคนหนึ่ง แต่คือระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหาร Military AI ลับสุดยอดที่โลกยังไม่เคยล่วงรู้ นามว่าโครงการ อินทรีเหล็ก Project Iron Eagle นี่คือไม้ตายที่วลาดิเมียร์ ปูตินเคยบอกใบ้ไว้ ระบบนี้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างลับๆร่วมกับมหาอำนาจทางเทคโนโลยี โดยทำหน้าที่เป็นสมองกลอัจฉริยะที่เชื่อมโยงข้อมูลจากดาวเทียมสอดแนมโดรน RQ-11 Raven และเครือข่ายเซ็นเซอร์ภาคพื้นดินเข้าด้วยกันแบบ Real Time สร้างเป็นภาพสนามรบเสมือนจริงที่แม่นยำยิ่งกว่าตาเห็น ระบบพร้อมเป้าหมายถูกล็อก ยืนยันพิกัดระดับเซนติเมตร เสียงสังเคราะห์จาก AI ดังขึ้นราบเรียบแต่ทรงพลัง ทันทีที่คำสั่งอนุมัติปฏิบัติการ ถูกส่งลงมาสงครามในรูปแบบที่พนมเปญไม่เคยจินตนาการถึงก็เริ่มต้นขึ้น โดยที่ยังไม่มีกระสุนดินปืนถูกยิงออกไปแม้แต่นัดเดียว มันคือสงครามไซเบอร์เต็มรูปแบบในชั่วพริบตาเดียว ขีดความสามารถในการทำสงครามไซเบอร์ของไทยได้แสดงอานุภาพ หน่วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ส่งไวรัสหนอนบ่อนไส้ เจาะทะลุ firewall ของกระทรวงกลาโหมและระบบสื่อสารทหารของกัมพูชาอย่างง่ายดาย ราวกับเดินเข้าบ้านที่เปิดประตูทิ้งไว้ หน้าจอคอมพิวเตอร์ในศูนย์บัญชาการของพนมเปญดับวูบลง ก่อนจะปรากฏข้อความเตือนภัยสีแดงฉาน ระบบสั่งการและควบคุมของข้าศึกกลายเป็นอัมพาตทันที การติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยเหนือและหน่วยปฏิบัติการหน้าแนวชายแดน ถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ สร้างความโกลาหลและความตื่นตระหนกไปทั่วกองทัพ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงของอินทรีเหล็ก คือความสามารถในการหยั่งรู้อนาคตอัลกอริทึมขั้นสูง ได้วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล ทั้งสภาพอากาศ ภูมิประเทศ และพฤติกรรมของแม่ทัพฝ่ายตรงข้าม จนสามารถคาดการณ์ความเคลื่อนไหวของศัตรูได้ล่วงหน้าหลายชั่วโมง ราวกับมีตาทิพย์ ระบบแจ้งเตือนว่ากองพันทหารราบยานเกราะของกัมพูชากำลังจะเคลื่อนย้ายกำลังพลออกจากที่ซ่อนในอีก 15 นาทีข้างหน้า เพื่อเข้าสู่จุดยิงจรวดเบเมนา อินไวเซตพวกเขากำลังเดินเข้าสู่กับดักที่เราไม่ได้วาง แต่พวกเขาสร้างขึ้นเอง เสนาธิการทหารไทยมองดูจุดสีแดงบนแผนที่ดิจิทัล ที่กำลังเคลื่อนที่ไปสู่จุดตายตามคำทำนายของ AI อย่างแม่นยำ ในขณะเดียวกัน สงครามอีกมิติหนึ่งก็กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดในโลกการเงิน ข้อมูลลับที่ไทยรวบรวมไว้